Hoping this time that the fix will be enough. Then the song comes over the radio, and I can feel it bringing back all I know, like a wish, like a kiss, like a voice to remind me I don't have to fly away tonight. I just need to find a place that I can call my own. Can call my own.
สวัสดีครับพ่อบ้านบ้าคอนโดวันนี้ผมอยู่ที่โครงการ Centric รัชโยธิน ซึ่งเป็นหนึ่งในคอนโดพร้อมอยู่ที่ดีที่สุด และให้ความเป็นส่วนตัวสูงสุดบนทำเลรัชโยธินนี้ ซึ่งวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาทัวร์โครงการ พร้อมกับบอกเล่าโปรโมชั่นดีๆ ที่ไม่ว่าคุณจะซื้อเพื่ออยู่อาศัยเอง หรือซื้อเพื่อลงทุน บอกได้คำเดียวครับว่านาทีนี้แหละ คือช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดครับ ถ้าพูดถึงทำเลรัชโยธิน ทำเลนี้ถือเป็นหนึ่งในทำเลสำคัญบนกรุงเทพตอนเหนือเลยนะครับ เพราะเป็นทำเลที่ครบเครื่อง รายล้อมด้วยแหล่งงาน ศูนย์การค้า ตลาด สถานศึกษา สถานพยาบาลชั้นนำ เดินทางด้วยรถยนต์สะดวก ที่สำคัญคือโครงการอยู่ติดกับสกายวอล์กของรถไฟฟ้าสายสีเขียว สถานีรัชโยธินแบบ0 เมตร ซึ่งเป็นรถไฟฟ้าสายหลักที่วิ่งตรงเข้าสู่ใจกลางเมืองย่านสยามสุขุมวิทได้ภายในไม่กี่นาทีเท่านั้นครับ โครงการ Centric รัชโยธิน เป็นโครงการคอนโดมิเนียม high-rise สูง 21 ชั้น 1 อาคาร ตั้งอยู่บนที่ดินขนาด 2 ไร่กว่า มีจำนวนยูนิตพักอาศัย 261 ยูนิต ให้ความเป็นส่วนตัวในการพักอาศัยมากๆ เห็นมีจำนวนยูนิตไม่เยอะแบบนี้นะครับ แต่ส่วนกลางเขาจัดมาให้แบบเต็มที่เลย อย่างบริเวณที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับก็คือ Triple Facility ซึ่งเป็นส่วนกลางที่มี Space ขนาดใหญ่ เชื่อมต่อกันถึง 3 ชั้น 3 โซน ได้แก่ Co-Living Space Co-Working Space Reading Lounge และยังเชื่อมต่อกับพื้นที่ outdoor ภายนอกที่เป็นสวนเปิดโล่ง ประกอบไปด้วย Sensational Garden Co-Relaxing Space และ Outdoor Dining Space ที่ชั้นบนสุดชั้น 21 ก็จะมีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ มีความยาวถึง 25 เมตร พร้อมกับจากุซซี่ ให้เราว่ายน้ำแช่น้ำไป และสัมผัสวิวขอบฟ้าสุดฟินย่านรัชโยธินไปด้วย และข้างกันนี้นะครับก็จะมี Panoramic Sky Fitness ห้องออกกำลังกายที่มีเครื่องเล่นครบครัน เปิดรับวิวเต็มตากว้างถึง 2 ฝั่ง และมี Exercise Room ห้องอเนกประสงค์ที่ทำเป็นห้องโยคะได้ ครบขนาดนี้ก็ไม่ต้องไปเป็น Member Fitness ที่ไหนแล้วครับ และที่นี่เขายังมี Smart Locker ให้บริการด้วยนะครับ ซึ่งจะเป็นช่องรับส่งของแบบล็อกเกอร์อัตโนมัติ สามารถรับของได้ 24 ชั่วโมง เวลาเราฝากของก็ง่ายๆเลย เพียงแค่ระบุเลขห้อง เบอร์โทรศัพท์ของผู้อยู่อาศัย หลังจากนั้นระบบก็จะมีการส่งข้อความไปยังสมาร์ทโฟนของผู้รับพร้อม password เพื่อใช้นำมาสแกนรับพัสดุด้วยตัวเอง สะดวกสบายและเหมาะอย่างยิ่งสำหรับยุค New Normal แบบนี้ครับ สำหรับห้องตัวอย่างที่ผมจะพามาชมวันนี้นะครับเป็นห้องแบบสตูดิโอขนาดประมาณ 24 ตารางเมตร ซึ่งเป็นห้องในขนาดและราคาเริ่มต้นของโครงการ ที่วันนี้โครงการเขาทำราคาพิเศษ ลดเหลือเพียงแค่ 3.39 ล้านบาท หรือตกประมาณ 140,000 บาทต่อตารางเมตรเท่านั้น ซึ่งราคานี้เราจะได้อะไรบ้าง มาเริ่มดูกันเลยครับ เริ่มแรกผมอยากให้ทุกท่านสังเกตถึงความสูงโปร่งของห้องนี้กันก่อนครับ ถึงจะเป็นห้องในขนาดและราคาเริ่มต้น แต่ก็ดูโปร่งโล่งอยู่สบายมากๆ เพราะทุกห้องทุกชั้นของที่นี่จะให้ความสูงจากพื้นถึงฝ้าถึง 3 เมตร เทียบเท่ากับคอนโดระดับ luxury เลย เห็นแค่นี้ก็รู้สึกถึงความคุ้มค่าคุ้มราคามากแล้วใช่ไหมครับ สำหรับจุดเด่นของห้องสตูดิโอนี้ก็คือฟังก์ชันการใช้งานที่ลงตัวอยู่สบายสไตล์คนรุ่นใหม่ ที่โซนด้านหน้าห้องนี้นะครับเราจะได้เป็นโซนครัวปิด แบ่งเป็นสัดส่วนอย่างลงตัวเลย ด้วยกระจกบานเลื่อน ภายในโซนครัวจะมีชุดเคาน์เตอร์ครัว ตู้ลอย hob hood sink มาครบ จัดเต็มแบบพรีเมียม มีที่ปิดซิงค์ด้วยนะครับ เมื่อเรายังไม่ได้ใช้งานก็ปิดซิงค์ไว้ เป็นการขยายพื้นที่การใช้งานเตรียมอาหารบริเวณเคาน์เตอร์ครัวนี้ได้เยอะทีเดียว แถมด้านหน้าห้องนี้นะครับยังมี built-in ตู้อเนกประสงค์ ที่สามารถใช้ในการเก็บรองเท้า เก็บของจุกจิกได้อีกเพียบเลย และในส่วนของห้องน้ำด้านข้างนี้นะครับ ฟังก์ชันการใช้งานก็มาครบครัน สุขภัณฑ์ อ่างล้างหน้า ฝักบัวอาบน้ำพร้อมกระจกบานกั้นอาบน้ำแยกส่วนเปียกส่วนแห้งมาให้ โครงการเขาก็จัดให้ครบเลยนะครับ ถัดมาที่โซนด้านในนี้ก็จะเป็นโซน living ที่ผสมผสานกับโซนนอนได้อย่างลงตัว โดยสิ่งที่โครงการเขาจัดไว้ให้เนี่ยก็คือ built-in ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ 3 หน้าบาน จุเสื้อผ้าได้เพียบ มีการซ่อนไฟให้ภายในด้วย และหน้าบานด้านหนึ่งนะครับ ภายในนี้เนี่ยก็จะมีกระจกให้เราสามารถใช้ในการส่องแต่งหน้าแต่งตัวได้ สำหรับพื้นที่ภายในห้องนี้นะครับ หลักๆ ก็สามารถจัดวางโซฟา 2 ที่นั่ง เตียงนอนขนาด 5 ฟุต และชั้นวางทีวีที่ปลายเตียงได้อย่างลงตัว ส่วนพื้นที่บริเวณติดกับช่องแสงนี้นะครับ ก็สามารถจัดเป็นมุมโต๊ะทำงาน ไว้นั่งทำงานในบรรยากาศส่วนตัว พร้อมกับช่องแสงขนาดใหญ่ เปิดรับแสงธรรมชาติได้อย่างเพียงพอทำให้ห้องโดยรวมเนี่ยมีบรรยากาศที่ดูโล่งโปร่งสบายน่าอยู่สุดๆเลยครับ ที่สำคัญคือโปรโมชั่นช่วงนี้โครงการจัดเฟอร์นิเจอร์มาให้เราแบบแน่น ๆ เลยครับ ทั้งฐานเตียง โซฟาพร้อม stool ชั้นวางทีวี โต๊ะทำงาน เก้าอี้ทำงาน โครงการเนี่ยจัดมาให้ครบเลยนะครับ แม้กระทั่งเครื่องใช้ไฟฟ้า แอร์ตู้เย็น เครื่องซักผ้าไมโครเวฟก็มีให้ด้วย เรียกได้ว่าหิ้วกระเป๋ามาก็พร้อมเข้าอยู่ได้เลย ประหยัดเงินไปได้เยอะเลยนะครับ สำหรับใครที่ต้องการห้องที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อย โครงการเขาก็มีห้องแบบ one bedroom ขนาด 27 ตารางเมตรมาให้เลือกด้วยนะครับ โดยห้องนี้จะมีจุดเด่นตรงที่มีการแยกพื้นที่ห้องนอนออกจากโซน living อย่างชัดเจนโดยมีการกั้นห้องเป็นสัดส่วน ที่บริเวณด้านหน้าห้องนี้ก็จะมี built-in ตู้อเนกประสงค์ขนาดใหญ่ ที่สามารถใช้ในการเก็บของเก็บรองเท้าได้เยอะเลย พร้อมกับโซนครัวเปิดที่มีชุดครัวครบเซตและมีความพิเศษตรงที่ด้านข้างเคาน์เตอร์ครัวตรงนี้ครับ สามารถยกพับขึ้นลงเพื่อขยายเป็นพื้นที่เตรียมอาหาร หรือประยุกต์เป็นโต๊ะรับประทานอาหาร 2 ที่นั่งก็ยังได้ สำหรับภายในห้องนอนนี้นะครับก็จะมีห้องน้ำในตัว พร้อมกับตู้เสื้อผ้า 2 ตู้ รวม 4 หน้าบาน ให้เก็บเสื้อผ้ากันได้แบบจุใจไปเลยครับ สำหรับใครที่ต้องการห้องขนาดใหญ่ พร้อมกับพื้นที่ห้องอเนกประสงค์ก็ต้องห้องนี้เลยครับ กับห้อง one bedroom plus ขนาดประมาณ 34 ตารางเมตร ห้องนี้ก็จะมีการแบ่งโซน living กับโซนนอนเป็นสัดส่วนเช่นเดียวกันนะครับ แต่จะมีความพิเศษตรงที่ห้องน้ำของห้องนี้จะมาแบบ double access สามารถเข้าใช้งานได้จากทั้งโซน living และโซนห้องนอน และไฮไลท์ของห้องนี้ก็คือพื้นที่ห้องอเนกประสงค์ที่อยู่ถัดจากโซน living ซึ่งติดช่องแสงขนาดใหญ่ เป็นลักษณะ bay window กระจกเข้ามุมด้วย เป็นห้องที่ทำให้เราสัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่ล่องลอยอยู่กลางอากาศ เหมาะกับการทำเป็นมุมนั่งทำงาน หรือเป็นสตูดิโอส่วนตัวมากๆเลยครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาคอนโดเพื่ออยู่เองที่เซ็นทริกรัชโยธินนี้ ถือว่าตอบโจทย์ครบทั้งทำเลที่ใกล้กับรถไฟฟ้าระดับ 0 เมตร ถึงทางขึ้นสกายวอล์กให้คุณเดินทางปลอดภัย ตรงต่อเวลาทุกการนัดหมาย มีส่วนกลางที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต สเปคห้องพักสุดพรีเมียมที่เหนือกว่าใคร ที่สำคัญคือที่นี่นะครับให้ความเป็นส่วนตัวในการพักอาศัยด้วยจำนวนยูนิตเพียงแค่ 261 ยูนิตเท่านั้น ในแง่มุมของการลงทุนนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าทำเลนี้มีกำลังการหาเช่าที่หนาแน่น เพราะใกล้กับแหล่งงานขนาดใหญ่แบบเดินไปทำงานได้ อย่าง SCB Park ใกล้กับ Energy Complex และอาคารสำนักงานมากมายช่วงโซนรัชโยธินถึง 5 แยกลาดพร้าว ใกล้มหาวิทยาลัยขนาดใหญ่อย่างมอเกษตร ซึ่งนอกจากคนทำงานแล้ว น้องๆมอเกษตรที่ผู้ปกครองมีกำลังเช่า ก็เช่าห้องให้น้องๆอยู่ที่นี่กันไม่น้อยเลยนะครับ เพราะเดินทางสะดวกนั่งรถไฟฟ้าไปแค่ 2 สถานีถึงมอเกษตร ไม่ต้องเข้าซอย ทั้งสะดวกทั้งปลอดภัย มีการดูแลรักษาความปลอดภัยเป็นอย่างดี พร้อมด้วยส่วนกลางครบครัน ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของน้องๆนักศึกษาและคนรุ่นใหม่มากๆเลยครับ อีกทั้งทำเลนี้ยังมีความอุดมสมบูรณ์มากๆ เมเจอร์รัชโยธินก็อยู่แค่ฝั่งตรงข้าม เดี๋ยวจะนั่งรถไฟฟ้าไปแค่ 2 สถานี ก็ถึงเซ็นทรัลลาดพร้าว โลตัส และยูเนียนมอลล์แล้วครับ ที่สำคัญที่ผมอยากจะเน้นอีกอย่างหนึ่งก็คือการเลือกซื้อคอนโดก็ไม่ต่างจากการเลือกซื้อบ้านนะครับ เราต้องใช้เงินก้อนใหญ่เพื่อซื้อทรัพย์นี้ และเราก็ต้องอยู่กับทรัพย์นี้ไปอีกนานแสนนาน ดังนั้นการที่เราตัดสินใจเลือกซื้อโครงการ Centric รัชโยธิน ซึ่งพัฒนาโครงการโดย SC Assets ผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์เบอร์ต้นๆของบ้านเรา ก็ไว้ใจได้เลยครับ เพราะในเรื่องของบริการหลังการขายของ SC Assets ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆ การช่วยเหลือหรือการประสานงานในเรื่องต่างๆ ก็เป็นไปอย่างรวดเร็ว ได้รับการตอบรับที่ดีจากลูกบ้าน ดูได้จาก feedback ในทุกโครงการที่ลูกบ้านมีการแนะนำเพื่อนมาซื้ออย่างต่อเนื่องครับ โครงการ Centric รัชโยธิน เป็นโครงการคอนโดสร้างเสร็จพร้อมเข้าอยู่แล้วนะครับ วันนี้เขามีการทำโปรโมชั่นพิเศษสำหรับห้องสตูดิโอราคาพิเศษเริ่มต้นเพียงแค่ 3.39 ล้านบาทเท่านั้น ราคานี้คุณจะได้คอนโดที่แต่งครบเฟอร์นิเจอร์จัดเต็ม พร้อมกับเครื่องใช้ไฟฟ้า และฟรีค่าโอน 3 รายการ ในวันนี้เนี่ยจองเพียงแค่ 10,000 บาทเท่านั้น แล้วทำเรื่องโอนเงินสดหรือกู้ธนาคารผ่านก็พร้อมเข้าอยู่ได้ทันทีครับ ราคาพิเศษแบบนี้เป็นโค้งสุดท้ายก่อนจะปิดโครงการแล้วนะครับ ท่านที่สนใจไว้มีโอกาสอย่าลืมมาแวะเยี่ยมชมโครงการจริง ห้องพักจริงส่วนกลางจริงกันได้เลยครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมขอตัวลาไปก่อนแล้ว โอกาสหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนต่อ ติดตามชมได้ที่เพจพ่อบ้านบ้าคอนโด หรือ YouTube Channel ก็ได้ครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
Shot the moment you blink, so we wait for tomorrow like we wait for a drug, and we're hoping this time that the fix will be enough. Then the song comes over the radio, and I can feel it bringing back all I know, like a wish, like a kiss, like a voice to remind me I don't have to fly away tonight. I just need to find a place that I can call mine.